สวัสดีครับ วันนี้ช่องจารย์แขกแมวหลวง วันนี้จะมา พาวิธีทำไก่ใต้น้ำครับ อันดับแรกก็มี นี่ครับ เครื่องที่เราบดเรียบร้อยแล้วมี ใส่ตามใจชอบครับพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม อะไรขมิ้นขาวอะไรใครอยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปครับ ส่วนนี้ใบมะกรูดเอาไว้ใส่ทีหลัง แล้วก็มีเกลือ แล้วก็นี่ครับขาดไม่ได้ก็คือไก่ นี่ครับไก่ ก็มีอุปกรณ์ มาเรามาทำขั้นตอนครับ ขั้นตอนเนาะ พอใส่ไก่ลงไปประมาณครึ่งนึง แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไป ที่ไม่ใส่เยอะเพราะไม่ที่ไม่ใส่ทีเดียวหมดเพราะว่า กลัวเครื่องมันจะไม่เข้ากันนะครับ แล้วก็เอาเครื่องลงไปบ้าง ครึ่งหนึ่ง เอาเครื่องลงไปสักครึ่งหนึ่ง วันนี้ ไก่มันเยอะ แล้วก็คนก่อน คนก่อน โอ้น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องน้ำลายไหลแล้ว โอเค แล้วก็เอาไก่ตามชุดที่เหลือตามลงไป ใส่หมดเลย แล้วก็ทีนี้ก็ เครื่องปรุงอันที่เหลือใส่ลงไป ใส่ไปหมดเลย หอมเครื่องแล้วครับเนี่ย มันมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดงพริก โอ้ เยอะแยะครับเยอะแยะ ใส่เข้าไป หอมแล้วครับนี่ ยังไม่ได้ ทำเลย ยังไม่ได้ปรุงเลยนี่ เสียดายเสียดาย ต้องเอา ไก่มา คลุกๆเพื่อที่จะให้มันลงไปให้หมด แล้วก็คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันแล้วครับ โอ้วันนี้ปวดแขนครับปวดแขน แขนไม่ค่อยแข็งแรง รู้สึกว่าเกลือยังไม่ได้ใส่รอบสอง เน้นเกลือครับ ไม่เน้นผงชูรสหรือว่า พวก เครื่องปรุงสำเร็จรูปอะเนาะ แต่อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่า ถ้าใส่เยอะแล้วถ้าเค็มแล้วมันจะเอาคืนไม่ได้ <laughs> ทิ้งแล้วครับ ประมาณนี้ คนให้เข้ากันเลยครับ ตามด้วย ใบมะกรูดโรยลงไป สูตรไดโน่เนาะบัดนี้เนาะ อ้าวเมื่อกี้ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ใบมะกรูดใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งใส่ไปอีกหมดเลยครับ ใส่ไปหมดแล้ว โอเค คนให้เข้ากัน แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วพี่น้องเลย โอเคโอเคคนให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ต่อเลยครับ ครับงั้นก็มาต่อกันเลยเนาะอันนี้เอาสมเรียบร้อยแล้ว เอาตั้งเตาแก๊สไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีน้ำใส่ค่ะตั้งไว้ข้างบนนี่แหละครับนี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่แหละครับ แต่ว่า ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวจะมีทิชชู่ใช้ทิชชู่ครับเดี๋ยวจะ ดูวิธีการเนาะ เอาทิชชู่ ทิชชู่ธรรมดานี่ครับทิชชู่ที่ใช้ในห้องน้ำนี่แหละขอโทษนะครับ แล้วก็ พันรอบ กันไม่ให้มัน รั่วหรือว่ามีอากาศ นะครับสักสองรอบ รอบเดียว แล้วก็ใช้ นี่ครับ เนี่ยซ่อม ตูดซ่อมจิ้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 มลงไป เพื่อไม่ให้มี ลมหรือว่ามีอากาศอยู่ข้างในเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้รู้สึกว่ามันจะน้อยเดี๋ยวเพิ่มฝั่งนี้อีกนิดนึง ฝั่งนี้ครับมันไม่ถึงรอบเมื่อกี้นี่ อ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มจุดไฟเลยครับ จุดไฟเลยเนาะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ครับ จุดไฟแล้ว มองเห็นไหม รู้สึกว่าตอนแรกมันจะแรงไปเนาะตอนแรกพยายามอย่าให้ไฟแรงครับ เอาเพราะว่าถ้าไฟแรงแล้ว อ้าวหมุนขึ้นไก่มันอาจจะติดหม้อหรือว่ามันอาจจะไหม้ได้ต้องผ่อนไฟไว้ก่อน ผ่อนนิดๆมองเห็นไหมเนาะ อีกสักพักหนึ่งถ้ามันเริ่มมีกลิ่นแล้วเนาะกลิ่นออกมาแล้วค่อยเร่งไฟครับแล้วอุปกรณ์ที่เตรียมต่อไปก็คือ นี่ครับ ตัวนี้แหละ ตักเททิ้งประมาณนั้นอันนี้คือ น้ำแรกครับน้ำแรกประมาณเปลี่ยนประมาณ3ครั้งครับ เดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปเนาะครับ ครับ รู้สึกว่า น้ำแรกจะ ได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจต้องเอาหลังมือแตะๆดู อุ่นแล้วครับอุ่นแล้วครับอุ่นเริ่มจะร้อนแล้วตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำได้ ถ่ายน้ำแรกเนาะวิธี ถ่ายก็ยังไงก็ได้ครับตักออก เททิ้งไปก่อน ถ่ายคนเดียวครับ นี่ ที่มาของ ไก่ใต้น้ำหรือว่า บางที่เขาจะเรียกว่าไก่สามน้ำก็คือเปลี่ยน3ครั้งครับตักออกจนหมด น้ำหนึ่งผ่านไป เดี๋ยว เอาใส่ยังไม่ได้ใส่เลยครับน้ำที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป ใส่สัก นี่นะครับประมาณสักขวดน้ำขวดหนึ่ง หรือไม่ต้องหมดก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะ ร้อนช้า โอเคครับนี่น้ำที่2เนาะเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับเดี๋ยวจะ อีกแป๊บหนึ่งครับ ครับ มาดูน้ำสองแล้วเดี๋ยวแต่ดู โอ้น้ำสองนี่ร้อนครับ ลืมบอกเพื่อนๆไปเนาะ ครั้งแรกอะที่ใส่น้ำมันรู้สึกว่าผมจะใส่เยอะเกินไปครับไม่ต้องใส่ถึงขนาดเหมือน ตอนแรกเนาะใส่ประมาณสักครึ่งหม้อก็ได้ครับครึ่งหม้อเพราะว่า น้ำมันจะได้ร้อนเร็วๆแล้วก็ตักออกเหมือนเดิม น้ำที่สองแล้ว ตักออกจนคิดว่าเหลือน้อยที่สุดแล้วครับ แล้วก็เหมือนเดิม น้ำที่เตรียมไว้เทลงไปสักขวดหนึ่งหรือว่าครึ่งหม้อครับ นี่ก็เป็น น้ำที่ สาม น้ำที่สามนะใช่ไหมครับเนี่ยโอเคเนาะน้ำที่สาม เดี๋ยวรอดูตอนสุดท้ายครับ ครับ โอ้ร้อนร้อน ถ้าเป็นช่วงหลังๆจากน้ำหนึ่งนี่น้ำสองน้ำสามนี่มันจะร้อนเร็วครับร้อนเร็ว อันนี้น้ำที่สามแล้ว ปกติทั่วไปเนาะ ตามที่เห็นคนอื่นเขาทำก็น้ำที่สามเขาก็จะ เอาออกเลยครับคิดว่าสุกแต่ผมเพื่อความชัวร์ เนาะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นน้ำที่สี่ ผมจะเป็นไก่สี่น้ำ <laughs> ครับ เดี๋ยวตอนมาดูตอนเอาน้ำที่สี่ออกว่า มันจะสุกหรือว่ามันจะเสาหรือว่ามันจะไหม้เนาะครับเนาะ ไหนอะน้ำ นี่ครับเหมือนเดิม ประมาณขวดหนึ่ง โอเค น้ำที่สี่นะครับเนี่ยน้ำนี้ สี่น้ำสี่พอเลยครับ ครับมาดูแล้ว น้ำสุดท้ายแล้วน้ำสี่ครับ น้ำที่สี่โอ้ร้อนร้อนเดี๋ยวอันนี้จะไม่เทนะครับคือยกออกเลย อ่ะอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว ผู้ช่วยไม่อยู่เดี๋ยวพอได้ไหมเนาะเทราดตัวเองซะเนาะ เดี๋ยวจะดูผลงานข้างในกันนะครับว่ามันเป็นยังไงอึ๊บเอ้ย น่าพอใจไหมเนาะเนาะ นี่ครับนี่โอ้โห กลิ่นหอมเลย อันนี้ก็อ๋อ ครับผมถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาไปทดลองดูครับฝากไว้ด้วยนะครับช่องจารย์แขกแมวหลวงสวัสดีครับ